วันนี้นะครับจะพาไปดูรถสร้างอุบัติเหตุอยู่หนึ่งคันในหน้าโทรแจ้งมาว่ามาดูหน่อยผู้ใหญ่มีรถหน้ายาวอุบัติเหตุคันหนึ่งนี่มาแล้วนี่แหละครับคันนี้ดูจากสภาพก็เป็นสไตล์รถอุบัติเหตุนะครับด้านหน้าก็จะเสียหายเยอะแต่ว่าคันนี้ด้านข้างและชุดกระบะไม่เป็นอะไรกระบะผมชอบนะเป็นกระบะไม้รุ่นเก่าไม้มะค่าเลยด้านหน้าชัดสีคดพับ ฉีกขาดออกจากกันนะด้านหน้าก็เป็นเยอะสภาพยางสองเส้นคู่หน้าสวยอยู่นะครับ <laughs> กระบะนะครับดูจะทรงกระบะแล้วคันนี้เป็นรถวิ่งอ้อยอ่าช่วงหน้าหีบอ้อยกับรถวิ่งอ้อยคันนี้ช่วงล่างเขาเนี่ยเป็นของ Isuzu Jumbo สองร้อย เฟืองหก สี่สิบห้า ช่วงล่างไม่เดิมแล้วเจ้าของเปลี่ยนช่วงล่างมาให้เป็นช่วงล่างรุ่นใหม่ทนทานกว่าเดิมชุดเกียร์เขานะครับคันนี้มีเกียร์กลางนะมี slow กลางเป็น slow อินเตอร์สี่ speed นี่นะครับเครื่องเขานะครับถ้าเครื่องเดิมๆของรุ่นนี้นะเขาจะเป็นเครื่อง ที เอ็กซ์ แต่ตัวนี้เปลี่ยนมาแล้วเป็นเครื่อง Isuzu หก บี เอฟ มีปั๊มลมในตัวด้วยอันนี้เป็นเบรกจิฟฟี่แล้วคันนี้นะครับแล้วก็แรงม้าถ้าผมจำไม่ผิดนะเครื่อง หก บี เอฟ เนี่ยจะมีแรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้าแรงม้าจริงๆคันนี้นะ เกิดก่อนผมผมเกิดไม่ทันหลายๆคนผมก็เชื่อว่าเกิดไม่ทันเหมือนกันทรงกระบะแบบนี้นะครับกระบะไม้มะค่าเก่าๆแบบนี้หาไม่มีแล้วนะรุ่นใหม่ๆจะเป็นกระบะเหล็กหมดแล้วเพราะว่าไม่มีไม้ให้มาทำแบบนี้แล้วครับนะครับนี่นี่ก็เอาไปแยกเอาไปเรืออะไรนะครับท่านใดต้องการอะไรชิ้นไหนนะครับกิ้งกลางโทรมาคุยกันนะครับผมแยกให้คิดถึงอะไรคิดถึงผู้ใหญ่เอนะสวัสดีครับ